วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการเปิดเทอมของน้องๆนะคะ มหาวิทยาลัยระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศเลยค่ะ ตอนนี้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ เผยพร้อมกันทั่วประเทศมหาวิทยาลัยเปิดพร้อมกันแน่นอน ส่วนจะเป็นวันไหนวันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชม อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ เคาะแล้วค่ะ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดเทอมทั่วประเทศมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชม โดยข้อมูลข่าวสารจากโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและก็นวัตกรรม เผยนะคะ มีนโยบายให้มหาวิทยาลัยเปิดเทอมทั่วประเทศโดยเริ่มเปิดเทอมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวนะคะคุณผู้ชมได้เคาะวันเปิดเทอมของน้องๆในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจะมีการเริ่มเปิดเทอมคือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการแล้วก็โฆษกกระทรวงนะคะ ระบุถึงการเปิดเทอมดังกล่าวของมหาวิทยาลัยนะคะว่าตามความพร้อมของมหาแต่มหาวิทยาลัยเนี่ยเพื่อป้องกันการควบคุมของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยให้ใช้การเรียนการสอนแบบผสมผสานทั้งออนไลน์แล้วก็ออนไซต์นะคะคุณผู้ชมตามสถานการณ์ในพื้นที่ โดยหากสามารถเปิดการเรียนการสอนในสถานที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมอย่างเข้มงวดและขณะนี้นะคะทางอวได้โดยคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษานะคะกำลังดำเนินการจัดทำมาตรฐานการศึกษาแบบออนไลน์เพื่อช่วยสนับสนุนให้มีการเรียนการสอนนะคะแบบออนไลน์ให้มีมาตรฐานแล้วก็มีผลการเรียนไม่แตกต่างจากการเรียนในห้องเรียนด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ ยังกล่าวอีกนะคะว่าแต่สิ่งที่จะทำให้มหาวิทยาลัยสามารถดำเนินการเรียนการสอนได้เร็วขึ้นคือการที่บุคลากรต่างๆได้รับวัคซีนซึ่งอธิบดีทุกมหาวิทยาลัยได้ลงความเห็นนะคะว่าหากอาจารย์บุคลากรแล้วก็นิสิตนักศึกษาได้รับวัคซีนก่อนการเปิดเทอมก็จะสามารถสร้างความมั่นใจได้มากขึ้นแล้วก็จะทำให้ประชาชนกลุ่มอื่นๆเกิดความมั่นใจในการใช้วัคซีนด้วยซึ่งในส่วนของนิสิตแล้วก็นักศึกษานั้นนะคะถึงแม้ว่าอายุยังไม่มากนักแต่ก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการรุนแรงหรือว่าได้น้อยกว่าผู้สูงอายุแต่ก็เป็นกลุ่มที่มีกิจกรรมมากแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อในการแพร่ระบาดด้วยแล้วก็ต่อไปยังสังคมได้สูงขึ้นดังนั้นจึงควรได้รับการวัคซีนอย่างเร่งด่วนก่อนที่จะเปิดมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ เอาละค่ะ ถือว่าตอนนี้เคาะแล้วนะคะ เปิดเทอมมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ส่วนการเรียนการสอนแล้วแต่มหาวิทยาลัยค่ะ น่าจะเน้นไปในส่วนของออนไลน์ก่อนนะคะ คุณผู้ชมก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ